เมื่อมนุษย์ทั้งโลกโดนล้างบางเผ่าพันธุ์ด้วยไวรัสปริศนาและผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่เหลือรอดคนเดียวในโลก ตอนนั้นสิ่งเดียวที่เขาคิดเลยคือต้องหาผู้รอดชีวิตแล้วต้องหาผู้หญิงด้วย เพื่อที่เขาจะได้ทำการเย่เย่และสืบเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งค่ะอย่างที่บอกเขารอดจากเหตุการณ์วันโลกแตกแล้วคิดดูนะ คนเดียวที่อยู่ในเมืองที่ไม่มีใครเลย มันจะเหงาสักแค่ไหน วันๆเขาก็จะขับรถไปตามสถานที่ต่างๆ ตามห้างร้างหาแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็จะพ่นสีไว้ตามป้ายต่างๆเผื่อว่ามีผู้รอดชีวิตคนอื่นเหลืออยู่เนี่ยจะได้แบบมาหาเขาได้ ทีนี้วันหนึ่งเว้ยผู้ชายคนนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองชีวิตหมดหวังแล้ว อยู่คนเดียวโคตรเหงาแถมไม่มีสาวที่ไหนให้เยเย่อีกไอ้ที่เยเย่ได้ก็มีแต่หุ่นรองเสื้อ แต่มันก็ไม่เหมือนมนุษย์นึกออกปะแต่ตอนนั้นเขาโคตรเบื่อเลยเหมือนใช้ชีวิตเพื่อรอความตุยเฉยๆเขาเลยตัดสินใจที่จะคอตตอโดยการขับรถพุ่งใส่หิน แต่ยังไม่ทันที่จะได้ลงมือค่ะอยู่ๆเขาก็เห็นกลุ่มควันปริศนากลุ่มหนึ่งเขาเดินตามไปแล้วปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงคนนึงไอ้ผู้ชายคนนี้คือดีใจมากที่ในที่สุดวันหนึ่งฟ้าก็ส่งคนมาให้เขาเย่เย่สักทีหนึ่งพวกเขาได้ทำการตกลงกันค่ะว่าพวกเขาจะทำการเย่เย่เพื่อสืบเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นวาระแห่งมวลมนุษยชาติ แต่เรื่องพีคคืออีชะนีนางเนี้ยนางเป็นแบบ perfectionist เกินเบอร์ ทุกอย่างต้องเนี้ยบของในบ้านก็ต้องเป๊ะเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนที่จะเย่เย่ได้ก็ต้องแต่งงานก่อนเท่านั้น ตอนนั้นผู้ชายคนนี้ก็คิดว่าในโลกมันก็เหลือแค่2คนแล้วแหละก็ยอมแต่งงานไปเถอะจะได้เย่เย่กันสักทีหลังจากนั้นเขาเลยตกลงแต่งงานกัน แล้วก็ได้เย่เย่กันสมใจ แต่เรื่องพีคคือวันดีคืนดี ก็มีชะนีอีกคนโผล่เข้ามาในเมืองแถมผู้หญิงคนนั้นดันสวยแล้วก็เอ็กมากคือทุกอย่างดีเด็ดกว่าชะนีที่เพิ่งแต่งงานไปด้วยสุดๆเขาอยากจะไปเย่เย่กับผู้หญิงคนใหม่ก็ทำไม่ได้เพราะตัวเองแต่งงานไปแล้ว แล้วสวรรค์ก็ไม่รู้โกรธอะไรหรือพระเจ้าเล่นตลกก็ไม่รู้เพราะอยู่ๆก็มีผู้ชายปริศนาอีกคนเข้ามาในเมือง ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชายแบบว่าอวบอั่นเจ้าเนื้อมาเลย และผู้ชายที่เข้ามาใหม่ก็คาบเอาผู้หญิงสวยเอ็กไปทำเมียซะงั้น มันก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บหัวใจโอ้ my god ทำไมกูถึงซวยรีบตัดสินใจขนาดนี้ แต่ผู้ชายคนนี้อ่ะมันเป็นคนจังรีอ่ะแล้วก็เลี่ยนงูนมากๆ วันหนึ่งเขาดันบังเอิญไปเจอผู้รอดชีวิตที่เป็นผู้หญิง2คน แล้วก็ดันไปโกหกหญิงสาวแปลกหน้า2คนนั้นว่าตัวเองโสดเมียตุย ด้วยความที่ฝั่งชะนีเองก็เปลี่ยวเหงาไม่แพ้กัน ทั้ง3เลยตกลงจะไปเยเย่กันที่โรงแรม แต่เรื่องมันไม่ทันจะได้เกิด เพราะตอนที่เขากำลังจะขับรถไปโรงแรม เมียของเขาขับรถสวนมาพอดี กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้คือโป๊แตกอะจะไปเล่นสนุกกับสองสาว แต่ปรากฏว่าดันโดนเมียตัวเองกับเพื่อนบ้านจับได้แบบคาหนังคาเขาซะงั้นโอ้ยถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราววุ่นๆของวัยรุ่นรอดชีวิตจะเป็นยังไงต่อตามไปดูกันได้ The Last Man on Earth มี 4 ซีซั่นจริงๆ เมื่อก่อนมันมีใน Amazon เนาะแต่ว่าตอนนี้มันหาดูยากมากๆแล้วใครยังพอมีพิกัดมาคอมเมนต์บอกพิกัดได้นะว่าเรื่องนี้ดูที่ไหน ส่วนใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ